สวัสดีครับ พาเข้าสวนอีกแล้วครับพอดีมื้อนี้มีภารกิจเข้ามาขุดร่องสวนนะครับเนาะนี่ครับตามที่เห็นนี่เลยครับ เสร็จแล้วก็พอดีบ่ายสามโมงแล้วถึงเข้าบ้านครับ ก็เลยบ่ได้ลงคลิปหลายมื้อแล้วก็ถ่ายอัปเดตว่าเฮ็ดหยังอยู่นะตอนนี้นะครับเนาะ คือบ่ใครได้ลงคลิปครับเข้าสวนครับผม ขุดร่องครับเพิ่มระดับความสูงเพราะว่าช่วงหน้าฝนมาเนี่ยน้ำมันไหลเฮ็ดให้ต้นไม้มันตายนะครับเนาะ ก็เลยต้องขุดเพิ่มขึ้นครับมื้อนี้ก็ได้ประมาณนี้ครับผลงาน คอยเฮ็ดไปมื้อเล็กน้อยครับ ได้หลายเม็ดเติบไปพูดครับมาแต่พุ่นละ อุปกรณ์ที่ใส่กันนี่ครับ เป็นเสียม เสียมขุดร่องนะครับเนาะร่องสวนนี่แหละครับ ขุดเทละน้อยละน้อยนะครับเนาะ ใส่ดีครับเสียมแบบนี้โอ้โอเคเลยครับ ผมนำเอาอยู่ผู้เดียวนี่ครับ มือนึงก็ได้หลายเติบครับนี่ ถือว่าโอเคครับราคาบ่ฮอดร้อยครับนี่ซื้อใน Lazada ครับ มันสิมาแต่ไอ้หมากมันนะครับเนาะส่วนดามนี่เขาซื้อต่างหากครับ ดามนี่ยาวเมตรห้าสิบครับนี่พอดีใส่เลยครับ ดามเสียมมีขายต่างหากเนาะครับเนาะ ผมก็มา เข้าสวนจังสีละครับคือบ่ <laughs> โอ้ยเมื่อยพี่น้องครับข้อเหนียว บ่ใครได้ลงคลิปกับเพราะว่านี่นะครับมาขุดดินขึ้นเฮ็ดให้ มันสูงขึ้นมานะครับเนาะ ปีหน้าก็อาจจะดีขึ้น เพราะว่าปีนี้ ต้นไม้เสียหายไปหลายครับ ขุดแต่ละเล็กละน้อยไป เดี๋ยวพาเบิ่งครับ ต้นบกฮวงไปหลายเลยครับปีนี้ ครับ ดินเหนียวครับดินเหนียวยางยากนะครับเนาะ อู้ครับ สัมภาระ กระติกน้ำน้ำกินเนาะครับเนาะ มาบูอยู่ผู้เดียวในสวนนี่ ปูดมันเหลืออยู่อุ้ย ทั้งไปปลายผลน้อยหนึงมันเดี๋ยวขึ้นครับเดี๋ยวมืออื่นมาต่อมือนี้ค่ำแล้ว ในเวลาเมื่อแล้วเดี๋ยวมันจะมืดเกินไปนะครับเนาะ เดี๋ยวต้องกลับไปเตรียมงานมืออื่นอีกครับ อื่นไปต่อคุณแล้วครับไปปลายทั้งคุณ นี่แหละครับมือหนึ่งมือหนึ่งขายของแล้วกลับมา ขุดร่องสวนให้ย้ายแล้วครับพอได้มีผักขาย เดี๋ยวหนาหนาวจักหน่อยเนี่ยก็สิปลูกผักครับเป็นผักกะหล่ำปีนะครับเนาะ อีกทั้งด้านหนึงครับที่ขุด สองสามมือที่แล้วครับ ผมก็ไม่ได้เข้ามาทุกมือนะครับเนาะ เข้ามาในเป็นเนี่ยนี่ครับทั้งนี้ครับ นี่คือเอาขึ้นมาแล้วครับพอดีมีเศษ เศษอ่านี่ครับเศษต้นหญ้าครับนี่ก็เลยเอาต้นหญ้าขึ้นมา มันสิมีถุงมันหยังเนี่ยพอได้เก็บครับมันเป็นแต่ก่อนสิมีแคมป์ก่อสร้างอยู่นี่นะครับเนาะ เพื่อให้มิดเศษถุงครับเดี๋ยวต้องมาเก็บนะครับเนาะสิได้เป็นตะเบิ้งขึ้น นี่แหละครับผลงาน โอเคครับขอบคุณพี่น้องที่รับชมครับเดี๋ยวสิว่าผมหายไปใส่คือบ่เห็นลงคลิปครับผมช่องก็ยังเฮ็ดคือเก่าครับผม ซอยกดติดตามให้เป็นกำลังใจนะครับเด้อ นี่เห็นบ่ครับ ช่วงนี้บูในสวนก่อนครับ ขอบคุณที่รับชมครับ